สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้ขอเสนอครับจิ้งจอกยิ้มผลคู่แข่งเป็นใจโอกาสไป UCL เกิน 80% พร้อมวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดครับ ที่พี่จะมาพูดในวันนี้ก็คือว่าผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 แมตช์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็น 2 เกมสำคัญทั้งเลสเตอร์ซิตี้เองและก็คู่แข่งในการลุ้นแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพลาดท่าให้กับทางจิ้งจอกสยามเรานั่นก็คือตั้งแต่ค่ำคืนของวันอังคารนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้เองบุกไปเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-1และค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อคืนนี้เองครับ เป็นทางด้านของเชลซีครับที่อยู่ในอันดับที่ 4 ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพลาดท่าแพ้ในบ้านให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลไป0-1ซึ่งนี่ก็ทำให้แอดมินกี้เองจะต้องมาวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้ให้กับแฟนจิ้งจอกสยามทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เลสเตอร์เนี่ยจะไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าครับ ก็ตามสถานการณ์แล้วตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับด้วยอันดับตารางคะแนนและก็โปรแกรมการแข่งขันที่เหลือถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ในทางทฤษฎีหรือว่า ความเป็นไปได้เลสเตอร์มีโอกาสมากที่สุดครับตอนนี้หลังจากที่คู่แข่งพลาดท่าไปทั้งหมดแต่ยังมีคู่แข่งสำคัญที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ก็คือลิเวอร์พูลครับจะออกไปเยือนทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าลิเวอร์พูลเองไม่สามารถชนะได้ก็จะทำให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เองกลุยทางไปสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับว่าหลังจากที่ ผ่านเกมแข่งขันไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่และสถานการณ์เป็นยังไง ตอนนี้ครับเลสเตอร์อยู่อันดับ 3 เท่าเดิมนะครับเนื่องจากเชลซีพลาดไปเลสเตอร์ลงเล่นไป36นัดครับมี66คะแนน ทิ้งอันดับที่ 2 อย่างเชลซีไปแล้วครับ2คะแนนด้วยการแข่งขันที่เท่ากันนะเนื่องจากว่าเชลซีพลาดท่าแพ้กับอาร์เซนอลและก็ยังนำทางด้านของเวสต์แฮมอยู่ถึง8คะแนนแต่แข่งมากกว่า1นัดแต่ทางเป็นไปได้ก็คือว่าเวสต์แฮมจะต้องชนะรวด ก็จะแซงเลสเตอร์ได้1แต้มแต่เลสเตอร์ก็จะต้องแพ้ใน2แมตช์ที่เหลือซึ่งโอกาสที่เราจะแพ้รวด2นัดเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้น้อยส่วนลูกได้เสียเนี่ยเลสเตอร์เป็นต่อทางด้านเวสต์แฮมอยู่แล้วนั่นหมายความว่า1คะแนนอีก2นัดล่าสุดที่จะแข่งขันกับเชลซีและสเปอร์เนี่ย เลสเตอร์ถ้าเก็บได้1แต้ม ก็จะชนะคู่แข่งอย่างเวสต์แฮมไปนั่นหมายความว่า1แต้มเราตัดเวสต์แฮมออกไปแล้วนะครับ1แต้มนี้เราตัดเวสต์แฮมออกไปแล้วส่วนอีกหนึ่งทีมคือลิเวอร์พูลมีโปรแกรมแข่งขันเหลืออีก4นัดนั่นหมายความว่า maximum สูงสุดจะมี69คะแนน69คะแนนซึ่งถ้าเลสเตอร์เองอยากให้ลิเวอร์พูล พลาดเลสเตอร์จะต้องเก็บได้อย่างน้อยอีก3แต้ม อีก3แต้มใน2นัดก็จะเป็น69แล้วลิเวอร์พูลถ้าเต็ม max 69คะแนนก็จะมาวัดกันที่ลูกได้เสียนะครับนี่ก็เป็นโอกาสที่เลสเตอร์จะมีโอกาสคว้า UCL ค่อนข้างสูงแต่ถ้าจะให้ 100% เลสเตอร์จะต้องเก็บ4แต้มจาก2นัดครับ4แต้มจาก2นัดนั่นก็จะทำให้ จิ้งจอกสยามเองเนี่ยปลุยทางสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนและก็ทีมที่แข่งอย่างเชลซีอาจจะหลุดวงโคจรก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าพลาดท่าให้กับเลสเตอร์เสมอหรือแพ้เลสเตอร์เนี่ยจะทำให้ทีมที่ตามมาอย่างเวสต์แฮมหรือลิเวอร์พูลมีความหวังนะครับว่าเวสต์แฮมเองก็ตามเชลซีแค่6แต้มแค่6แต้มนะก็ถือว่ามีโอกาสนะครับใน3นัดเพราะว่าเวสต์แฮมมีโปรแกรมเหลือ3นัด maximum คือ9แต้มเต็มก็เป็น67คะแนนก็จะแซงเชลซีไป3แต้มถ้าเชลซีพลาด2นัดสุดท้ายนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของเลสเตอร์ครับเดี๋ยวมาดูโปรแกรมของเลสเตอร์เรากันบ้างว่าจะต้องเจอใครและมีโอกาสไหมที่จะ ชนะได้ ดูโปรแกรมของเลสเตอร์ครับ2นัดต่อไปนี้ครับวันที่18จะออกไปเยือนทางด้านของเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งแอดมองว่าแมตช์นี้แหละเป็นแมตช์ตัดสินหรือว่าชี้ชะตาเลยว่าเรานี่จะได้ไป UCL ไหม แล้วก็แมตช์สุดท้ายปิดแมตช์ด้วยการเปิดบ้านเจอสเปอร์เล่นในบ้านของเราเองด้วยนะโอกาสที่เลสเตอร์เองจะเก็บ3แต้มนี่สูงงั้นแอดมองว่า2นัดนี้เราได้ประมาณ4แต้ม4แต้มรวมเป็นทั้งหมดเป็น จากเดิมมี66เป็น70คะแนนไป UCL 100% นะครับแล้วก็จะเป็นอันดับที่3ด้วยเพราะเชลซีเองก็ไม่น่าจะแซงเราได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมที่เหลือของเราส่วนทางด้านของเวสต์แฮมเองครับโปรแกรม3นัดนี่ก็ถือว่าหนักนะไปเยือนเวสต์บรอมวิชเยือนไบรตันแล้วก็มาเปิดบ้านเจอเซาแธมป์ตันคงไม่ใช่งานง่ายที่จะเก็บ9แต้มเต็มข้ามมาทางด้านของลิเวอร์พูลบ้าง4นัดไปเยือนแมนยูเยือนเวสต์บรอมวิชเยือนเบอร์ลี่และเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซแอดว่าอย่างมากลิเวอร์พูลได้10แต้มจาก4นัดสุดท้ายนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะมีเป็นทั้งหมด67คะแนน67คะแนนก็จะตามเลสเตอร์ไม่ทันถ้าเราเก็บได้อีก1หรือ2คะแนนนะครับส่วนทางด้านของเชลซีเองโปรแกรมหนักอย่างที่แอดบอกก็คือว่าเจอเลสเตอร์ของเรานี่ก็คือโปรแกรมที่จะเป็นแมตช์ชี้วัดว่าเชลซีจะยังมีความได้เปรียบในพื้นที่ UCL ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผลคู่แข่งขันวันนี้ด้วยที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดท่าแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะทำให้ทางด้านของเลสเตอร์และเชลซีเองเนี่ยโอกาสที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็จะได้อีก9แต้มใน3แมตช์ที่เหลือเต็ม max ก็จะได้แค่66แต้ม66คะแนนนี่หมายถึงว่าเท่ากันกับเลสเตอร์ซิตี้ณตอนนี้นะณตอนนี้ถ้าลิเวอร์พูลพลาดแต่ที่อย่างไรก็ตามผล การแข่งขันยังไม่เกิดขึ้นเราไม่สามารถคาดเดาได้แอดมิสกี้ก็เลยมองว่าณสถานการณ์ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยมีโอกาสที่ 80% โอกาสที่ 80% เพราะว่าจะต้อง เสมอเชลซีให้ได้ก่อนแล้วก็จะพุ่งไปเป็น 90% แล้วก็เล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะเสมอได้หรือนะครับเสมอได้ก็ผ่านนะถ้าเสมอเชลซีและไปเสมอสเปอร์อาจจะผ่านหรือถ้าจะให้ชัวร์เลยก็คือเสมอ1ชนะ1ผ่านแน่นอนและคู่แข่งถึงแม้จะชนะรวดก็ไม่สามารถแซงทางเลสเตอร์ได้แต่ว่าถ้าเลสเตอร์เราพลาดใน2แมตช์ที่เหลือคือแพ้รวดและทีมคู่แข่งไม่สามารถชนะรวดได้ เลสเตอร์ก็ยังจะไป UCL อยู่ดีแอดมินกี้ก็มองว่านี่แหละคือโอกาสที่เลสเตอร์ได้เปรียบทุกทีมมีโอกาสถึง 80% ซึ่งตอนนี้ทางด้านเชลซีเองแอดมองว่าตกลงมาเหลือที่ 60% นะ 60% โอกาสที่จะหลุดก็มีสูงเพราะว่าลิเวอร์พูลเหลือโปรแกรมในมืออีกตั้ง 4 นัดนะครับแล้วเชลซีเหลือแค่ 2 นัด ซึ่งโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะรวดมันก็ยังพอมีนะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นไม่ได้เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็เริ่มกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งแอดมินก็เลยมองว่าโอกาสที่ เลสเตอร์อยู่ที่ 80 นะครับเชลซีอยู่ที่ 60ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 40% แล้วก็เวสต์แฮมอีก 30% นะครับแล้วก็ทำให้ พื้นที่ในการลุ้น UCL ในซีซั่นนี้มันสนุก แต่ว่าเลสเตอร์เองมีความโชคดีในการที่บุกไปชนะแมนยูในชุดที่เป็นชุด rotation และก็เชลซีเองพลาดท่าแพ้ในบ้านให้กับทายาทปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่ก็เข้าทางของทางด้านเลสเตอร์ทั้ง 2 แมตช์เลยนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันดูดีขึ้นทุกคนมีความหวังแอดมินกี้ก็คาดว่าเลสเตอร์จะไม่พลาดในแมตช์หน้าหรือแมตช์ต่อไปรวมไปถึงถ้วยฟุตบอล FA ครับด้วยนะแอดมินกี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฟังแอดมินกี้มาวิเคราะห์เกมการแข่งขันแบบนี้ตลอดไปส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาไปก่อนด้วยการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะไป UCL ในซีซั่นหน้าครับสวัสดีครับ